สบายดีพี่น้อง สบายดี สุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกันกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ยามเช้าเช้าเลยมื้อนี้ บ่ได้ไปไสคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฝ้ากล้าคือเก่า ตอนนี้ก็ โอ้ย น้ำเต็มไฮ่เต็มคันพี่น้อง เนื่องจากมื้อคืนนี้ฝนตกเมิดคืน สองมื้อติดเลย พายุเข้า ฝนตก ก็เลยเฮ็ดให้น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน โอ้ ปาดโธ่ น้ำขาวจันพานอยู่พี่น้อง เต็มทีบเลยบาดนี้ สงสัยเมิดคืน เพราะว่าตอนหกโมงหาเจ็ดโมง หรือว่าหกโมงหาทุ่มหนึ่งสองทุ่มนะ ก็ตกอยู่จากๆอยู่ กายหั้นไปก็คือว่าหลับ แต่คันตกส่ำนั้นน้ำบ่น่าสิหลายปานนี้ สงสัยฝนตกเมิดคืน น้ำก็เลยเต็ม เมื่อวานนี้ในไฮ่นาไฮ่เฮาตัวนี้ก็เห็นดินเลยทางนั้น บัดมามื้อนี้เต็มเปียก ปาดโธ่ พี่น้อง บ่ว่าเมิดคืนแนวใดเนาะ เบิ่งแน่ น้ำหนองเฮาก็จนเต็ม ปาดโธ่ โอ้ น้ำหนองก็เต็ม แต่กี้ มื้อวานนี้อยู่กับก้นพุ้น มาบัดนี้เต็มตึก โอ้ ฝนดีอีหลีพี่น้อง ฝนดีฝนแฮง เต็มที่พี่น้องเลย เขาจันพานเลย ไผผู้ยังบ่ได้กล้าก็สงสัยสิ พ่อป่านนี้แหละ เฮาก็จน สิท่วมฮอด ยอดคันแม่นได้กล้าก่อนหน้านี้เนาะ จักสองอาทิตย์นะโอ้ยพอดีดำและน้ำนะ เต็มอยู่ ให้นี่น้ำหัวบ่ คือบ่มีน้ำน้ำหมู่ สงสัยหัวพี่น้องเอ้ย ซ้ำบ่ปานนี้ติเนาะ หมู่เพิ่นน้ำเต็มอยู่เจ้าของเพิ่นบ่มีฮอดน้ำ โอ้ยแม่นอหลีนี่ ไหลจกจั่ว ไปหาเสียมจกมาอุดก็พี่น้อง น้ำหัว หมู่ละเต็มให้นา เพิ่นเพิ่นหัว โอ้ยอยากได้กล้าพอดีดำนาเด้เนาะ มันลกคักกระดอน้ำนี่ มีอยู่คู่ให้คู่คัน ได้ดำอยู่คู่ให้คู่คัน แต่ว่าสุดๆไปเลย เดี๋ยวไปทางใดกระจานพานอยู่ ได้พ้นนี่ก็สิมาอีกเบิ่งนี่ มืดมามืดมา ที่แท้ตอนนี้ สิเข้าหกโมงเลยปกติหกโมงนี่แดดเปรี้ยงๆอันนี้มืดตื้อๆมีแต่สิฝนสิตกมาอีกพี่น้อง โอ้ มืดต่ำลงต่ำลง เตรียมโตตกอีกแล้ว มาถ้าได้ตกแล้วก็เล็ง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 มา มาถ้าบ่ตกแล้วก็ <laughs> คล้องแล้วคล้องอีก สงสัยสงสัยมันเป็นพายุเนาะ แต่เราบ่ฮู้ว่าพายุหยัง เสียงกบเขียดฮ้องสนั่นเลย กบเขียดฮ้อง เซลเซล ไปพี่น้อง เมื่อเอา เสียมมาอัดน้ำหัวก่อน ยามเช้าๆบรรยากาศบ้านเฮา เย็นสบายชาวไร่ชาวนาก็เตรียมตัวลง ทำนา มาป่านกันไร่คันนา ป่านทางน้ำไว้ เสียงเขียดฮ้องแซวแซวเลย ขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ถ้ามักคลิปใดของช่องเขยหล่าก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ กดซับสไครบ์ จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเขยหล่า ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี